เชนคาลุงเป็นย่งสบายดีคอยลีเดอร์นั้นมาจากทีมกลิกทีมมอนี่ขอจะนำเสนอในหอกกอที่ว่าเชนคาลุงเชนคาลุงเมนกราฟในส่วนนั้นเกิดพันตัวลุงเนื่องจากคนสลายเฮคายเลียนหรือหุ่นต่างๆอกซึ่งมันจะเหตุให้เกิดเป็นเชนคาลุงหรือโวอีกอย่างหนึ่งว่าดาวเทนในส่วนกราฟ ที่เป็นเชนคาลงุงมันสื่อเห็นถึงความวิตกกังวลของนักเตะเพราว่าจะเป็นทางด้านจิตใจและข่าวสารต่างๆของโลกและในเชนคาลงุงมันก็ยังสื่อให้เห็นหลายด้านของตลาดบบมีหุ่นหรือเลียนตัวใดที่ขึ้นแล้วบบล่งเซิงสรุปแล้วเชนคาลงุงเมนมีคนขายหลยกว่าคนสื่อก็หวังว่าคลิปนี้ทุกคน จะเข้าใจเกี่ยวกับเชนคารุงท่านได้สนใจในการเทรดคริปโตเอฟทีเทดดิง้งก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เฟซบุ๊กประบใจ